เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวขาตั้งไมโครโฟน 2 ตัวนี้กันครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องของ ChefSripayak อีกเช่นเคยห่างหายกันไปนานกับการทำคลิปวิดีโอของเราหลังจากที่เราล่าสุดคือเรารีวิวกล้องไปนะซึ่งเป้าหมายหลักของเราเนี่ยคือการถ่าย vlog ใช่ไหมแต่ด้วยสภาพร่างกายของผมเนี่ยเลยไม่สามารถออกไปถ่ายได้ทำให้กล้องตัวนั้นไม่ได้ถูกใช้งานเนาะก็เลยแล้วก็ปัญหานานามากมายก็เลยไม่สามารถออกมาทำใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้นะฮะก็วันนี้ก็คือจะเรียกว่าประเด็นไหมก็ไม่เชิงครับก็คือผมได้ขาตั้งไมค์ใหม่ก็คือตัวนี้เป็นตัวขวาซึ่งเขามีแบรนด์ของเขาก็คือชื่อว่า Egonos นะถ้าผมอ่านถูกผิดยังไงขออภัยนะส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือจะเป็นตัวนี้เป็นขาตั้งไมค์ธรรมดาที่ไม่ได้มีแบรนด์ไม่ได้มีอะไรซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการให้มันมา vs กันว่าเอ้ยความแตกต่างของตัวราคา500กับ 1,200 เนี่ยมันต่างกันอย่างไรอะไรอย่างนี้ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าทั้ง2ตัวเนี่ยไม่มีตัวไหนแย่ทั้งคู่นะผมขอแจ้งไว้ตรงนี้ให้ทราบก่อนเป็นการพิจารณาของท่านผู้ชมเองว่าพวกนี้เนี่ยเหมาะสมกับท่านหรือไม่เราก็จะมา test การแขวนไมค์หรืออะไรที่สายหรืออะไรพวกนี้ด้วยไมค์ตัวนี้ที่เรารีวิวกันไปเมื่อปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วนะผมก็จำไม่ได้ละนานแล้วนะโอเคเรามาเริ่มจากยังไงกันก่อนดีวัสดุไหมวัสดุน่าสนใจซึ่งวัสดุทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นเหล็กทั้งคู่ครับผมจับได้ว่าเป็นเหล็กทั้งคู่ซึ่งก็ตัวนี้ก็คือถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าตัว 1,200 เนี่ยเป็นพลาสติกก็คือเขาจะมีพลาสติกหุ้มอีกทีนึงแต่ว่าตัวข้างล่างเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เขาจะเป็นเหล็กเหมือนกันเนาะโอเคเขาก็จะเป็นเหล็กเหมือนกันนะวัสดุทั้งคู่นี่ก็จะเป็นเหล็กเหมือนกันแต่ผมความรู้สึกผมนะผมว่าเหล็กตัวนี้มันดูแน่นกว่านี่ไอตัว500บาทเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูแน่นกว่าแต่มันเหมือนจะเปราะกว่านะผมคิดว่านะความยืดหยุ่นอาจจะต่ำอะไรอย่างนี้แต่พอมาเทียบกับตัวนี้เนี่ยมันดูมีราคาโอเคเรื่องวัสดุผ่านไปก็คือตัวนี้อาจจะมีความแข็งและเปราะกว่าเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีความ ยืดหยุ่นกว่านะความเหนียวกว่าอะไรอย่างนี้โอเคต่อมาก็เรื่องราคาก็คืออย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือตัวนี้ราคา500บาทตัวนี้ราคา 1,200 บาทซึ่งตัวนี้มีความแพงกว่าเนาะแต่ว่าแพงกว่าในที่นี้เขาก็ไม่ได้แบบเอ้ยแพงกว่าเฉยๆคุณก็คือตัวนี้ก็คือเรื่องดีไซน์นะเรื่องดีไซน์เนี่ยก็คืออันเนี้ยค่อนข้างธรรมดาครับคือถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ถ้าแบบเราไม่ได้สนใจเรื่องดีไซน์อะนะแต่ว่าทีนี้ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเห็นไหมดีไซน์มันดูธรรมดาไปแต่ว่าพอเปรียบเทียบกับตัวนี้มีส่วนที่มันเป็นโค้งมีส่วนโค้งมีส่วนเว้าทำให้มันดูแบบอาจจะมินิมอลหน่อยนะสำหรับบางคนแล้วก็เรื่องการรับน้ำหนักผมว่า2ตัวนี้รับน้ำหนักได้พอๆกันในกรณีนี้นะเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยพวกนี้เขาก็จะรับน้ำหนักได้แบบไม่เกินโลถึง2โลอยู่แล้วแต่ว่าตัวไมโครโฟนส่วนใหญ่เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยหน้าตาอย่างนี้ซึ่งปกติเราไม่ได้ใช้ฐานนี้อยู่แล้วเราจะเอาฐานเหล็กตัวนี้ออกอยู่แล้วเพื่อต่อกับเจ้าตัวทั้ง2ตัวนี้มันก็เลยแบบว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะส่วนต่อมาที่ร้อยสายคือเจ้าตัวขาตั้งไมค์พวกนี้เนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่ามันดีไซน์มาเพื่อการตั้งไมค์โดยเฉพาะซึ่งไมโครโฟนณปัจจุบันตอนนี้ยังไม่ได้มีไมโครโฟนไร้สายที่เป็นของคอมพิวเตอร์ขนาดนั้นแบบแพร่หลายหรืออะไรอย่างนี้ก็เลยมาลองทดสอบกันด้วยสายตัวนี้นี่คือสายของตัวไมค์ตัวนี้เนาะซึ่งผมก็จะทำการยืดออกมางี้ ยกตัวอย่างนะก็คือปกติแล้วเนี่ยของตัวนี้เขาจะมีแถมเจ้าตัวสายรัดมาให้เป็นตีนตุ๊กแกเนาะแต่ทีนี้ว่าอันนี้ผมทำหายไปหมดแล้วก็คือเขาก็จะคล้องงี้เลยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีสายมีอะไรแต่ถ้าสมมติว่าเราเอาตัวจินตนาการภาพตามนะคือถ้าเราเอาตัว ตีนตะขาบมาวางไว้อะเอ้ยไม่ใช่ตีนตะขาบตีนตะขาบแล้วนั้นมันไอ้นี่รถถังไม่ใช่ตีนตุ๊กแกนั่นแหละเนี่ยมันก็จะร้อยมาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะดูแบบดูไม่สวยงามสักเท่าไหร่แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับเจ้าตัวราคา 1,200 บาทนี่ท่านผู้ชมดูนี่ผมคล้องไปนะไม่เห็นนะท่านผู้ชมนี่เพราะว่าเขามีร่องเห็นไหมนี่ท่านผู้ชมดูนี่เนี่ยเขาจะมีร่องของเขาอยู่ซึ่งสามารถคล้องลงไปได้เลยคือตรงนี้มันเป็นส่วนที่มันต้องมีอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันต้องต่อกับเจ้าตัวไมโครโฟนอะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วมันก็มีโค้งอย่างเงี้ยไปได้มันก็จะมีแบบมีหลุดมาบ้างแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วมันก็เก็บสายได้เนียนพอสมควรก็สำหรับใครที่สนใจการเก็บสายหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะเหมาะกับตัวทางขวามากกว่านะโอเคแล้วเรื่องต่อมาเนี่ยที่เราจะมาลองทดสอบกันดูเนี่ยก็คือในส่วนของขา clamp ครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าขา clamp คืออะไรขา clamp ก็คือตัวยึดจับอะฮะก็คือจะเป็นตัวฐานตรงนี้นี่ท่านผู้ชมเห็นตัวขวาไหมนี่คือฐานยึดจับของเขาซึ่งมันดูแข็งแรงเห็นไหมผมแค่ขยับมันโต๊ะโยกเลยนะโต๊ะโยกเลยก็คือมันก็มีค่อนข้างมีความแข็งแรงกว่าด้วยการแบบวิธีคิดของเขาที่เขาคิดดีไซน์มาแล้วว่าอันเนี้ยเหมาะสมที่สุดหรืออะไรอย่างนี้แต่พอตัดภาพมาในส่วนของตัวราคาถูกเนี่ยก็คือจะเห็นความแตกต่างกันเลยว่าถ้าผมโยกไปเนี่ยตัวที่โยกคือตัวขาไมค์ครับไม่ใช่โต๊ะตัวขาไมค์โยกเลยคือมันความแข็งแรงต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัดซึ่งหน้าตาของขาตั้งแคมป์เนี่ยของตัวเนี้ยท่านผู้ชมก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นเหล็กยืดลงมาเลยแต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะยึดกับโต๊ะซึ่งส่วนตัวที่ผมใช้มาเนี่ยก็คือมันมีความแข็งแรงที่น้อยกว่าประมาณนี้คร่าวๆแล้วก็อย่างต่อมาเนี่ยก็คือในส่วนของการขยับเขยื้อนซึ่งตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะของผมหรือเปล่านะเพราะนี่ท่านผู้ชมเห็นตัวน็อตตัวนี้ไหมคือถ้าท่านผู้ชมไปดูในแอปสีส้มหรือแอปสีม่วงหรือแอปอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไปเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ตัวน็อตตรงนี้มันจะเป็นสีขาวแต่ของผมมันดันมาเป็นสีดำผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นหนึ่งเหตุผลหรือเปล่าที่มันทำให้แบบมันเนี่ยมันขยับยากมากเลยท่านผู้ชมการที่ผมจะแป๊บนึงนะคือการที่ผมจะขยับให้ไมค์มันไปทิศทางที่ผมต้องการเนี่ยมันค่อนข้างยากคือผมส่วนตัวผมเป็นโรคอยู่แล้วอะนะก็คือแรงน้อยกว่าคนปกติแต่แบบมันก็ไม่ make sense อยู่ดีเพราะว่ามันแน่นไปอะผมต้องใช้แรงแบบทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตัดภาพมาตัวเนี้ยเนี่ยผมใช้มือเดียวผมก็ขยับได้เนี่ยผมใช้มือเดียวผมก็ขยับได้แบบ smooth เลยเนี่ยหมุนก็ฟูเห็นไหมหมุนก็ปกติแต่ตัวนี้มาก็แบบฟาดคอหักแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้ก็คือจะเป็นตัวในของแบบว่าความสะดวกสบายแล้วกันนะใช้คำนี้ดีกว่าแล้วก็อีกอย่างนึงคือตัวน้ำหนักครับน้ำหนักเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยค่อนข้างหนักกว่าแต่ตัวนี้ค่อนข้างจะเบากว่าแต่รู้สึกว่ามีความแข็งแรงระดับที่ทัดเทียมกันนะซึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วก็อย่างต่อมาเรามารีวิวตรงหัวปลายตรงนี้นี่คือตรงสำคัญเลยครับเดี๋ยวผมขอยืดนี้ก่อนโอ้ยโคตรเหนียวเลยครับท่านผู้ชมก็คือตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีสามารถปรับได้นะก็คือเราก็แค่หมุนขันออกมันก็จะสามารถหมุนลงหมุนขึ้นอย่างนี้ได้หมดอย่างอิสระแล้วก็เราสามารถหมุนแบบ360องศาได้นะหมุนอย่างนี้ได้เลยก็หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันก็ดูแบบเป็นเหล็กอะคุณมันก็ดูไม่สวยงามนะส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยวผมหมุนกลับก่อนแล้วพอตัดภาพมาของตัวนี้นี่ตัดภาพมาตัวนี้นี่ครับตัวนี้คือ เขามีความอิสระมากกว่าเยอะเลยก็คือเขาเป็น gimbal เนี่ยปะ gimbal แบบหมุนง่ายๆเลยแล้วก็หมุนตัวนี้อย่างเห็นปะหมุนง่ายมากท่านผู้ชมเห็นปะมันสามารถแบบควบคุมไปทางไหนก็ได้ตามที่เราล็อกตามใจเราต้องการหรืออะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ในส่วนของหัวตรงนี้หัวเปลี่ยนเนี่ยเขาก็คือเขาแถมมาให้เลยนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นตัวของราคาถูกเนี่ยเขาจะไม่มีแถมอะไรพวกนี้มาให้เนี่ยปะมันจะเป็นเกลียวของเขาที่ทำมาเพื่อใส่กับอะไรพวกเนี้ยเขาเรียกว่าหุ่นไม่ใช่หุ่นสิปกติเขาใช้ขนาดคำว่าหุ่นกันนะเขาแบบ3/4 3/4 ก็จะเป็นเล็กสุดเนาะที่แบบใช้กัน ส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยน่าจะเป็น1/8นะถ้าผมจำไม่ผิดหรือ5/6โอเคมันเยอะผมก็จำไม่ได้เหมือนโอ้ยตกใจหมดก็คือ <laughs> อันนี้ที่มันเด้งอย่างนี้นี่ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจเหมือนผมนะอันนี้ผมลืมไปว่าความแตกต่างของเจ้าตัวนี้2ตัวนี้เนี่ยก็คือ1ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นเหล็กเลยอะที่แบบค้ำเอาไว้แล้วก็มีร่องแบบหมุนเหมือนน็อตหรืออะไรพวกนี้ทำให้มันแบบควบคุมได้ง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้มันก็จะไม่มีเด้งเพราะมันจะล็อกตายเลยซึ่งข้อเสียใช่ครับคือมันบางทีแม่งล็อกตายแล้วมันแบบกว่าจะเอาขึ้นกว่าจะเอา อย่างเงี้ยแม่งโคตรยากแต่พอตัดภาพมานี้มันเป็นสปริงครับมันเป็นแบบว่าคล้ายๆโช้คเก้าอี้อะท่านผู้ชมก็คือมันก็จะแบบลงชาร์จเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบบังคับให้มันล็อกอะมันก็พอจะล็อกอยู่นะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแตะเบาๆเห็นไหมมันก็จะขึ้นเลยแต่ย้ำนะท่านผู้ชมเห็นตอนมันขึ้นไหมเห็นไหมมันขึ้นเบานะคือถ้าสมมติว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเจ็บนิดเดียวเพราะว่ามัน safety ระดับหนึ่งเลยเนาะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการเสื่อมสภาพหรือการสึกของตัวขาไมค์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนแต่ในตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนของเรื่องในอนาคตนะเพราะว่าราคา 1,200 บาทแล้วก็อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ก็คงเป็นไปได้ยากนะมันเป็นเรื่องที่แบบสุดวิสัยอ่ะมันค่อนข้างตอบอธิบายได้ยากเนาะโอเคต่อไปเรามาลอง test การใส่น้ำหนักตัวไมค์กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างซึ่งตัวนี้ผมก็จะทำการถอดตัวนี้ออกซึ่งตัวนี้ก็ง่ายๆครับผมจะขันขึ้นมาข้างบนทางนี้เพื่อง่ายต่อการขันถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมยกตัวอย่างนะถ้าสมมติผมเอาให้มันลงไปข้างล่างปืดแล้วถ้าสมมติผมหมุนอย่างนี้มันยากนะคุณเพราะว่าเราต้องหนึ่งนะเราต้องเล็งให้มันตรงล็อกด้วยเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นของที่มีคุณภาพขนาดนั้นแต่ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะมันใช้ได้แต่ว่ามันอาจจะต้องมีเทคนิคสักนิดนึงนะโอเคแล้วถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมสอบถามว่ามันมีอีกขาตั้งหนึ่งอะไอตัวนั้นอะเป็นยังไงส่วนตัวผมไม่แนะนำคือสำหรับใครที่ไม่จริงจังและต้องการพื้นที่แบบไม่มากอะไรเงี้ยก็เหมาะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าเป็นตัวใหญ่ไปเลยดีกว่า1คือเรื่องความแข็งแรงด้วยเนาะอาจจะเป็นตัว500ก็ได้ครับแต่ใครมีงบหน่อยก็เป็น 1,200 ก็ได้แล้วอันนี้ก็แล้วแต่นะความสะดวกการเงินของแต่ละท่านนี่เขาล็อกเรียบร้อยเนี่ยจะเนี่ยท่านผู้ชมดูดินี่ขนาดผมล็อกแล้วนะนี่ผมล็อกแน่นแล้วนะมันก็ยังหมุนได้อะท่านผู้ชมเห็นไหมส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือจะแบบเราจะหมุนให้ตรงทิศทางเนาะสมมุติท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางนี้เป็นท่านที่นั่งเก้าอี้ดูผมรีวิวอยู่ซึ่งถ้าที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือจอคอมถูกไหมจอคอมจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ตรงท้องผมตรงนี้นี่บริเวณนี้ถ้าสมมตินี่เรายืดขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็แหงนลงอย่างเงี้ยคือหนึ่งเราสามารถเนี่ยเห็นไหมให้มันอยู่บนท้องผมก็คือหน้าจอท่านผู้ชมได้ใช่ไหมพอมันวางเนี่ยมันจะแบบมันจะพอดีเลยเพราะมันจะอยู่หลังจอใช่ไหมแล้วมันจะแขวนอย่างนี้วิธีใช้ก็คืออย่างนี้เลยหรือว่าจะหันทิศทางตามแต่ท่านผู้ชมซึ่งตัวขวาก็เช่นกันครับเป็นเหมือนกันแต่ว่าผมจะมาลองทดสอบใส่ดูเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็เพิ่งได้มาวันนี้มาเหมือนกันโอเคเราก็ขันตัวไม้นี้ออกก่อนซึ่งก็มีความยากหน่อยครับเพราะว่าตัวเหล็กเนี่ยตัวเหล็กตัวนี้มันหมุนได้พอมันหมุนได้เสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันหมุนออกยากครับมันก็เลยจะแบบงงๆหน่อยผมก็โอเคเอาออกสักทีโอเคต่อมาของตัวนี้กันเอามาลองตัวนี้กันบ้างซึ่งตัวนี้ข้อเสียคืออย่างที่ผมบอกคือถ้ามันอยู่ในระดับของที่เขา กำหนดไว้เนี่ยมันก็จะเด้งออกแต่ถ้ามันอยู่ตรงจุดที่มันไม่ได้กำหนดแล้วเนี่ยมันก็จะนี่สบายๆเลยเรามาลองใส่ดูกัน หัวเท่ากันโอเคแต่ยังไงผมเอาง่ายๆดีกว่าเดี๋ยวผมจะทำการเอาตัวนี้ขันออกเนาะเพราะว่ามันมีความแบบแข็งแรงกว่านะมันเป็นเหล็กหรืออะไรเงี้ยซึ่งของไอ้อย่างเงี้ยมันหาซื้อได้เนาะที่เป็นพลาสติกหรืออะไรเงี้ยได้แล้วแต่ถ้าเป็นเหล็กมันก็จะแข็งแรงกว่าโอเคนี่นะผมขันเรียบร้อยแล้วทำการหมุนตรงนี้มันก็มีความลื่นกว่านะเฮ้ยผมหมุนผิดทางนี่เห็นไหมผมบอกแล้วมันบางทีมันก็งงๆกันนะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่โอเคนี่ท่านผู้ชมผมก็ทำการล็อกกันที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราลองกดดูนะกดตรงนี้ดูคือพอมันมีน้ำหนักไมค์เนี่ยมันจะสมดุลกว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าสมมติว่าเราปัดขึ้นมันก็จะไม่ขึ้นครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักไมค์เป็นตัวค้ำไว้อยู่มันก็เลยอาจจะสบายสบายหน่อยนะอันนี้ปัดขึ้นเห็นไหมนี่มันก็จะได้ประมาณนี้อีกซึ่งเราก็สามารถงอตรงข้างล่างได้แต่ว่าตรงนี้ก็คือเขาจะงอได้แค่นี้แหละ นี่คือหน้าตาของตัว 1,200 ครับท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรนะส่วนตัวนี้นี่ครับท่านผู้ชมเห็นตัวนี้ไหมนี่ไอ้ตรงนี้ของเขาเนี่ยสามารถเปิดออกมาได้ซึ่งตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะนี่แม่เหล็กเล็กๆซึ่งตรงนี้จะเห็นอยู่ว่ามันเป็นน็อตแต่ว่ามันเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะก็คือเราจะสามารถใช้ประแจไม่สิเขาเรียกหกเหลี่ยมเลยตรงๆชื่อก็คือสามารถขันเพื่อเพิ่มความแน่นหรือเพิ่มความแบบอ่อนหรืออะไรเงี้ยได้แต่ว่าถ้าตัดภาพมาทางตรงนี้เนี่ยในทางของถูกเนี่ยสามารถปรับได้ไหมสามารถปรับได้เช่นกันครับแต่ทีนี้อย่างที่ผมแจ้งไปว่ามันมีปัญหามันเลยไม่สามารถขันได้เลยคือมันแน่นเกินมันจนมันทำไม่สามารถทำอะไรได้ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วส่วนใครที่มีงบหน่อยแล้วอยากได้ความสวยความงามก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ครับยี่ห้อ อะไรนะ เอโกนอสก็อาจจะเป็นตัวนี้แทนก็ได้เนาะสำหรับใครที่ชอบอะไรอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันไอ้เจ้าตัวขาตั้งไมค์เนี่ยมันมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากที่มาตีตลาดในช่วงนี้คือถ้าเป็นสมัยก่อนในยุคผมแรกๆเนี่ยที่แบบมีขาตั้งไมค์ก็คือจะเป็นขาอันเล็กๆนะฮะอันละ100 กว่าบาทคือผมก็ใช้มาหลายปีแล้วทุกวันนี้มันก็ยังอยู่ดีแต่แบบน็อตอาจจะเสื่อมบ้างสนิมอาจจะกินบ้างอะไรอย่างนี้ก็เลยพัฒนาเป็นตัวนี้ครับซึ่งตัวนี้แต่ก่อนไม่มีขายนะท่านผู้ชมเพิ่งจะมามียุคนี้ประมาณ 4-5 ปีนี้เองแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งมาใหม่คือแต่ก่อนมันจะมีแบบเป็นตัวท็อปเลย high-end เลยตัวละ 2,000 แพงกว่าตัวนี้อีกแต่แบบผมก็ไม่ได้แบบต้องการขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็มีความเป็นเหล็กมีอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายแบรนด์มากแต่ว่าปัจจุบันตอนนี้คือมันถูกมากแล้วคืออย่างเช่นว่าบางคนอ่ะเขาไม่ชอบอันหนักๆอย่างเงี้ยแต่อันที่มันดีสุดมันก็ดันเป็นอันนี้อันหนักๆเนี่ยซึ่งตอนนี้มันหลายๆแบรนด์เขามีมาเปิดตัวนะอย่างเช่นนับโวก็มีเช่นกันนี่ผมจะขึ้นนี้มีนับโวมีนับที่เห็นชัดๆนะมีนับโวกับ Signo eSport จะมี2เจ้าที่มาขายแข่งกันซึ่งราคาเท่ากันครับราคา200กว่าบาทซึ่งก็โอเคนะผมว่ามันก็ดูแข็งแรงดีนะแต่ส่วนตัวผมก็ยังชอบไอ้เจ้าพวกนี้มากกว่าเนาะเพราะว่ามันดูแบบมันดูดีอ่ะเราดูแบบ มันยิ่งใหญ่อลังการอะไรเงี้ยก็นั่นแหละคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็คงจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์กันเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าดียิ่งขึ้นไปอีกเนี่ยก็คือช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆนะครับเพราะว่าเราก็ได้ช่วยให้อัลกอริทึมเนี่ยส่งคลิปผมไปให้ท่านผู้ชมได้ดูมากขึ้นนั่นเองนะก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม